บางวันก็อารมณ์ดี บางทีก็อารมณ์ร้าย วันไหนดีก็สบาย วันไหนร้ายก็เศร้าซึม หมุนเวียนเปลี่ยนอารมณ์ สุขทุกข์ตรมในใจเรา เข้าใจอารมณ์เขา อารมณ์เราก็รู้ดี
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทุกท่านค่ะพบกับรายการสุขภาพจิตเพื่อชุมชนนะคะโดยมีดิฉันทัศวรรณปัญญารักษาค่ะรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะและวันนี้เช่นเคยนะคะที่จะได้รับเชิญจากนักจิตวิทยาจากโรงพยาบาลสวนปรุงนะคะวันนี้เป็นคุณอาภาพร หาญป่าค่ะ
ค่ะก็สวัสดีท่านผู้ฟังทางบ้านแล้วก็คุณทัศวรรณนะคะ
ค่ะเรื่องราวที่เราจะมาพูดคุยกันวันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรคะ
ค่ะเรื่องราววันนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องเลี้ยงลูกอย่างเข้าใจค่ะ
ค่ะทำไมเราถึงต้อง เลี้ยง ลูกแล้วก็เข้าใจเขาด้วย
ค่ะก็ก่อนที่จะบอกว่าเพราะอะไรเราถึงต้องเข้าใจนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าอยากจะบอกว่าเอ๊ะทำไมถึงต้องเลือกหัวข้อนี้มาคุยในวันนี้นะคะเนื่องจากว่าต้อนรับเนาะช่วงสงกรานต์นะคะเดือนนี้นะคะที่จริงแล้วในช่วงสงกรานต์นั้นถ้าเราจดจำกันได้นะคะว่าที่จริงแล้วภายในช่วงสงกรานต์วันที่14ก็จะเป็นวันครอบครัว
ค่ะ
ใช่ไหมคะซึ่ง ดิฉันก็เลยมองว่าเราก็ อยากจะให้ทุกคนได้มาเห็นว่าครอบครัวนั้นสำคัญนะคะไม่งั้นรัฐบาลเราก็คงไม่กำหนดวันนี้ขึ้นมานะคะวันนี้ก็เลยอยากจะพูดอะไรๆเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าครอบครัวแม้จะเป็นหน่วยเล็กๆนะคะหรือว่าหน่วยเล็กที่สุดทางสังคมนะคะแต่ เป็นหน่วยที่ดิฉันมองว่าเป็นหน่วยที่ทรงพลังมากๆมีความหมายนะคะเพราะว่าเป็นแหล่งที่สร้างเด็กและเยาวชนของเราให้เติบโตมาเป็นคนดี ทำหน้าที่นะคะที่เป็นประโยชน์กับประเทศชาติเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าหากเด็กคนนั้นหรือเยาวชนคนนั้นเนี่ยไม่ได้รับการดูแลอย่างถูกต้องเหมาะสมจากคนในครอบครัวแล้วเนี่ยเขาก็ มีแนวโน้มที่จะมีเสี่ยงที่จะมีปัญหาสุขภาพจิตปัญหาต่างๆที่มันเป็นภาระต่อครอบครัวเองหรือสังคมทั้งๆที่ครอบครัวเองก็มุ่งหวังว่าถ้าวันหนึ่งฉันสร้างครอบครัวขึ้นมาก็อยากจะมีลูกมีหลานนะคะไว้เป็นที่พึ่งพานะคะแล้วก็เป็นทำประโยชน์ให้กับบ้านเมืองเราเนาะ
ค่ะ
ซึ่งที่เราก็คงจะเห็นได้ตามหน้าหนังสือพิมพ์หรือฟังข่าวอยู่บ่อยๆเนาะว่าเดี๋ยวนี้เด็กนะคะที่ ขาดการดูแลอย่างเหมาะสมนะคะหรือการที่ผู้ปกครองไม่เข้าใจวิธีการดูแลลูกเนี่ยมันก็กลายเป็นว่าทำให้ส่งเสริมให้เด็กมีพฤติกรรมที่เป็นอันตรายต่อสังคมเนาะอย่างช่วง 2 เดือนที่ผ่านมาคุณทัศวรรณได้ข่าวบ้างไหมคะเกี่ยวกับลูกที่ทำร้ายพ่อแม่
ค่ะ
ถึงแก่ชีวิตนะคะ
ค่ะได้ติดตามข่าวอยู่
เนาะ ก็มี2คดีติดต่อเนื่องกันเนาะใครฟังก็คงจะรู้สึกสะเทือนใจเหมือนดิฉันนะคะ
ค่ะ
จึงเป็นที่มาว่าเพราะอะไรถึงอยากจะขอคุยเรื่องเด็กในวันนี้นะคะทีนี้ที่เลือกเรื่องของการเลี้ยงลูกอย่างเข้าใจเมื่อที่คุณทัศวรรณได้ถามไปนะคะก็เป็นเพราะว่า อย่างที่ฟัง ที่ข่าวล่าสุดที่น้องเขาบอกว่าคนที่ทำร้ายพ่อแม่จนถึงชีวิตเนี่ยเขาก็มองว่าถูกเปรียบเทียบนะคะจึงมองว่าการที่เราจะเข้าใจเนี่ยที่จริงเราต้องเข้าใจลูกนะคะว่าที่จริงแล้วการที่เขา มีความการแตกต่างหรืออะไรเนี่ยมันเกิดจากส่วนหนึ่งเนี่ยมันมาจากธรรมชาติของเขาเองจึงอยากให้เข้าใจในเรื่องนี้นะคะจึงมาพูดค่ะในวันนี้ค่ะเพื่อหวังว่าเมื่อเราเข้าใจถึงความแตกต่างของเด็กว่ามันมาเป็นที่มาที่ไปอย่างไรเนี่ยมันจะช่วยทำให้เราตอบสนองความต้องการกับเด็กแต่ละคนให้สอดคล้องกับสิ่งที่เขามีมานะคะไม่ใช่ว่า
ค่ะ
ลูกคนที่1ลูกคนที่2จะต้องได้รับเหมือนกันอย่างนั้นไม่ใช่นะคะแล้วก็ อาจจะช่วยเมื่อเราเข้าใจตรงนั้นมันก็จะช่วยลดความขัดแย้งในครอบครัวได้ค่ะ
ค่ะแล้วในเด็กแต่ละคนที่เกิดออกมานะคะจะมี ภาวะอารมณ์ของเขาเหมือนกันไหมคะ
ค่ะที่พูดถึงความแตกต่างใช่แล้วค่ะขอบคุณคุณทัศวรรณที่พูดก็คือ ไฮไลท์หรือจุดสำคัญที่อยากจะพูดก็คือเรื่องของ เด็กจะมีพื้นอารมณ์ที่แตกต่างกันตั้งแต่ คลอดเลยนะคะทีนี้จึงอยากให้เข้าใจประเด็นนี้เนาะว่าทำไมลูกเราเกิดมาทำไมถึงไม่เหมือนชาวบ้านลูกชาวบ้านหรือ
ค่ะ
ใครเคยมีลูกคนที่หนึ่งแล้วทำไมลูกคนที่สองไม่เหมือนกันเพราะจริงแล้วเนี่ยเด็กนะคะเขาจะมีพื้นอารมณ์ตั้งแต่คลอดมาซึ่งพื้นอารมณ์นี้ก็คือเขาถูกถ่ายทอดผ่านพันธุกรรมก็คือปู่ย่า ตาทวดตายายนะคะก็คือหรือพ่อแม่ก็คือตัวผู้ปกครองเองนะคะจนถ่ายทอดมาสู่ตัวเขาทำให้เขามีอารมณ์นะคะลักษณะนิสัยของเขาตั้งแต่เกิดเนาะซึ่งถามว่าถ้าสมมติว่าเขาไม่ได้รับการเลี้ยงดูที่เหมาะสมอารมณ์เหล่านั้นการแสดงออกเหล่านั้นก็จะติดตัวเขาไปจนถึงผู้ใหญ่นะคะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ทีนี้เพื่อให้เราสามารถที่ช่วยทำให้การเลี้ยงดูของเราสามารถส่งเสริมนะคะพื้นอารมณ์ที่มันเป็นลบหรือมันเป็นภัยในอนาคตได้นั่นก็คือการเลี้ยงดูของเราเองค่ะและต้องเป็นการเลี้ยงดูที่ค่อนข้างมีคุณภาพสอดคล้องกับความ พื้นฐานอารมณ์นั้นเพื่อส่งเสริมนะคะยกตัวอย่างง่ายๆก็คือว่า ถ้าพ่อแม่ คนไหนเห็นลูกนะคะเป็นคนที่ชอบเอะอะโวยวาย
ค่ะ
ขี้โมโหอย่างเงี้ยค่ะแล้วคุณพ่อคุณแม่ก็เป็นคนขี้โมโห การแสดงออกก็คงจะเกิดความขัดแย้งขึ้นใช่ไหมคะแต่ถ้าคุณพ่อคุณแม่รู้ว่าลูกเราเป็นคนที่เอะอะโวยวายขี้โมโหแต่ถ้าเขาเงียบเนี่ยเราจะสอนเขาได้ดังนั้นเนี่ยถ้าเป็นลักษณะเด็กแบบนี้เราก็คงต้องเอาน้ำเย็นเข้าลูบคือให้เขา นิ่งก่อนแล้วเราถึงจะเข้าหาเขาได้เราก็ไม่หงุดหงิด เขาก็เข้าใจเขาได้ระบายอารมณ์ละแต่เขาก็จะเรียนรู้วิธีการที่ว่าเหมาะสมเมื่อคุณพ่อเมื่ออารมณ์เขาสงบแล้วเราป้อนสิ่งที่ดีให้อย่างนี้เป็นต้นดังนั้นการเข้าใจพื้นตรงนี้ค่ะเราก็จะไม่ลดการเปรียบเทียบระหว่างเด็กเกิดขึ้นด้วยแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ก็จะไม่เหนื่อยอันนี้เพียงความหมายของพื้นอารมณ์นะคะ
ค่ะ ค่ะพูดถึงพื้นอารมณ์นี่มันแตกต่างกันยังไงคะ
พื้นอารมณ์นะคะถ้าแยกแล้วคือ แตกต่างกันยังไงคือเราสามารถแบ่งเป็นพื้นอารมณ์มี4แบบ4สไตล์นะคะ
ค่ะ
ที่จริงแล้วบางตำราก็บอกว่ามี3แบบนะคะเขาก็จะตัดแบบที่4ออกไปแต่นี้ฉันจะขอพูดครอบคลุมว่า เป็นอย่างไรนะคะ พื้นอารมณ์เนี่ยมีทั้งอันดับแรกก็คือเรื่องของคนเด็กที่มีพื้นอารมณ์เป็นเด็กเลี้ยงง่ายนะคะ
ค่ะ
นึกถึงเด็กเลี้ยงง่ายคุณทัศวรรณที่ว่าน่าจะเป็นเด็กแบบลักษณะไหนคะ
กินง่ายหลับง่ายอารมณ์ดียิ้มแย้มเงี้ยหรือเปล่าคะ
อ๋อใช่เลยค่ะก็คือที่พูดมาที่คุณทัศวรรณพูดเนี่ยก็คือใช่หมดเลยนะคะแล้วก็คำว่ายิ้มง่ายคือเขาดูเป็นมิตร
ค่ะ
ปรับตัวอะไรก็ง่ายนะคะซึ่งเป็นกลุ่มที่พบค่อนข้างมากนะคะก็คือ40%เนาะ แล้วก็ ต่อไปนะคะก็จะเป็นเด็กเลี้ยงยากนะคะถ้าเด็กเลี้ยงยากเนี่ยก็จะเป็นเด็กที่ต้อง เด็กกลุ่มแรกนี่ไงคะอารมณ์ดีเนาะแล้วก็เลี้ยงง่ายเด็กกลุ่มนี้ก็เจ้าอารมณ์นะคะ ขี้โวยวาย
ค่ะ
กินนอนก็ไม่เป็นเวลาอยากจะทำอะไรก็ทำ นะคะพ่อแม่ก็เดาใจลูกไม่ออกก็จะงงหรือโมโหว่าเอ๊ะทำไมเธอถึงไม่เป็นเวลานะคะ
ค่ะ
ฉันจะหลับก็ไม่ได้หลับเพราะเธอก็อยู่ๆเธอก็ลุกขึ้นมาเล่นกับฉันอย่างนี้เป็นต้นนะคะแล้วก็มีท่าทางที่นอกจากเรื่องเหล่านี้แล้วก็จะมีเรื่องของท่าทางเมื่อกี้เด็กเลี้ยงง่ายจะยิ้มง่ายแต่เด็กเลี้ยงยากเนี่ยก็คือไม่เป็นมิตรปรับตัวยากมากนะคะ
ค่ะ
ก็คือเด็กคนไหนที่เราขออุ้มอะแล้วเขาก็ ร้องไห้กระจองงอแงอย่างนี้นะคะแล้วก็ไม่ใช่ว่าครั้งเดียวนะคะเราต้องมีวิธีสังเกตว่ามันกี่ครั้งถึงจะมีลักษณะว่าเข้าเกณฑ์เด็กเลี้ยงยากด้วยนะคะ กลุ่มนี้ก็จะพบ10%ของเด็กนะคะร้อยละคือใน100คนก็จะมี10คนที่เราพบได้นะคะที่จะเป็นกลุ่มนี้เนาะ
ค่ะ
แล้วก็ อีกข้อหนึ่งก็คือ เด็กประเภทเด็ก เอาใจยากนะคะ
ค่ะ
หรือว่าเด็กที่เขาค่อนข้าง ปรับตัวช้าค่ะซึ่งเด็กกลุ่มนี้เขาก็จะกินนอนขับถ่ายนะเป็นเวลา เป็นเวลานะคะอารมณ์ดี นะแต่ว่าบางคนก็จะแบบพ่อแม่ไม่มั่นใจว่าเอ๊ะมันก็คล้ายๆกับกลุ่มเด็กเลี้ยงง่ายสิแต่ที่จริงแล้วเนี่ยมันจะมีความแตกต่างตรงนี้ค่ะก็คือเด็กที่เขาเอาใจยากเนี่ยเขาจะมีมุมที่เราเห็นอีกชัดเจนว่าเขาอยู่ในกลุ่มนี้คืออ่อนไหว
ค่ะ ค่ะ
ขี้อาย เรียบร้อย ว่านอนสอนง่ายชอบทำอะไรค่อยเป็นค่อยไป
ค่ะ
แต่บางเรื่องก็จะปรับตัวช้านะคะโดยเฉพาะจะเห็นได้เวลาที่เขาไปเจออะไรใหม่ๆเช่นกินอาหารใหม่ๆเจอเพื่อนใหม่ๆ นะคะเขาก็จะเราจะสังเกตได้ว่าเขาจะ มีท่าทีลังเลอะ
ค่ะ
ฉันจะเข้าไปหาดีไหมฉันจะยังไงดีนะคะ บางครั้งพ่อแม่ก็เอ๊ะลูกฉันปกติทำไมเป็นคนเรียบร้อยก็ค่อยว่านอนสอนง่ายนะแต่ทำไมเรื่องนี้ไม่เป็น ทำไมมันน่าจะเป็นเหมือน ที่เราเคยเห็นในเรื่องด้านอื่นๆสิเนี่ยค่ะก็เริ่มสังเกตแล้วว่าน่าจะอยู่กลุ่มที่ปรับตัวค่อนข้างช้าหรือเข้าใจยากในบางเรื่องนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเด็กกลุ่มนี้คือเขาจะต้องทำอะไร เพราะว่าเขาจะค่อนข้างครุ่นคิดอะค่ะว่าขั้นตอนนี้ต้องทำยังไงก่อนอันไหนดีอันไหนไม่ดีนะคะแล้วก็เขาจะมีเรื่องของการที่อ่อนไหวเรื่องของเวลาโดนเสียงตวาดนะคะก็จะตื่นเต้นตกใจง่ายเนาะ
ค่ะ
ซึ่งก็จะพบอยู่ที่15%นะคะของเด็กที่มีพื้นอารมณ์ในส่วนนี้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ในส่วนของ เด็กอีกประเภทสุดท้ายนะคะที่บางตำราอาจจะไม่ได้บอกเราก็จริงแต่ที่จริงก็คือ มันก็คือเด็กที่มีลักษณะผสมอยู่ในระดับเฉลี่ยปานกลางก็เลยไม่ได้พูดกล่าวถึงมากนักนะคะเด็กกลุ่มนี้ก็จะมีลักษณะผสมผสานนะคะ ในระหว่างเด็กเลี้ยงง่ายเลี้ยงยากเข้าใจยากแต่แนวโน้มนะคะพฤติกรรมจะเข้าไปในโทนของหรือว่าค่อนไปในทางเด็กเลี้ยงง่ายแต่ก็จะมีบางครั้งที่อาจจะ ไม่ได้ดั่งใจเราบ้างแต่ก็ไม่ได้ทำให้พ่อแม่หงุดหงิดใจมากนักนะคะก็คือเหมือนเด็กที่อยู่ในระดับเกณฑ์เฉลี่ยไม่มากหรือน้อยเกินไปในสิ่งที่เขาทำนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เอาล่ะคราวนี้เราถึง การที่แยกพื้นอารมณ์ของเด็กแต่ละประเภทนะคะ
ใช่ค่ะ
ว่าแต่ละพื้นอารมณ์ของเด็กแต่ละแบบเนี่ยเป็นยังไงลักษณะเป็นยังไงเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาพูดคุยกันต่อว่าแล้วแต่ละประเภทเนี่ยเราจะมีวิธีการเลี้ยงดูเขายังไงนะคะพักกันสักครู่ค่ะ
ในเวลาที่เจอทางตัน 1323 ก็ช่วยเป็นทางออก ในเวลาที่จมกองเพลิง 1323 ก็ช่วยเติมน้ำให้ ในเวลาที่อยู่ในความมืดมิด 1323 ก็ช่วยเปิดสวิตช์ไฟ
1323 สายด่วนสุขภาพจิต หากคุณกำลังเครียด ทุกข์ใจไม่สบายใจ ปรึกษาเราได้ที่สายด่วนสุขภาพจิต 1323 ฟรี ตลอด 24 ชั่วโมง
สนับสนุนโดยสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติและกรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุข
เฮ้ย กลุ้มใจ คิดมากไม่รู้จะไปปรึกษาใคร
สมาริตันยินดีเป็นเพื่อนคุณค่ะ เรายินดีให้คำปรึกษา โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใด ๆ และไม่เกี่ยวข้องกับองค์กรศาสนา ข้อมูลของท่านจะถูกเก็บเป็นความลับค่ะ
หยุดคิดสักนิด โทรมาหาเราก่อน 053 225 977 225 978 ทุกวันจันทร์ อังคาร พฤหัส และเสาร์ เวลา 1 ทุ่มถึง 4 ทุ่ม อีกหนึ่งทางเลือกที่พร้อมจะเป็นเพื่อนคุณ
เมื่อวิกฤตมาเยือนชีวิต ถูกปลดออกจากงาน ไม่มีเงินใช้หนี้ กลายเป็นคนพิการ สูญเสียคนรัก น้ำท่วมที่นา ไฟไหม้บ้าน
คุณจะเดินฝ่าข้ามวิกฤตเหล่านี้ไปได้อย่างไร ถ้าไม่มีพลังสุขภาพจิต ค้นหาพลังสุขภาพจิต สร้างความอึดฮึดสู้ อยู่อย่างไม่แพ้เมื่อวิกฤตมาเยือน
ร่วมค้นหาพลังสุขภาพจิต โดยกรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุข www.dmh.go.th
ทำอะไรอยู่จ๊ะเธอ
ตรวจเช็คพลังสุขภาพจิตอยู่น่ะ
แหมแค่เจ้านายประกาศยุบงานแผนกเดียวถึงกับต้องเช็คพลังสุขภาพจิตเชียวเหรอจ๊ะ
ก็เตรียมไว้ก่อนไงล่ะ ก่อนที่วิกฤตมันจะมาถึงตัว ถ้าสนใจนะ ก็คลิกเข้าไปเลยที่เว็บไซต์กรมสุขภาพจิต ตรวจเช็คเองง่ายๆ มีคำแนะนำให้ด้วย
อ้าวไม่ต้องเข้าเว็บไซต์แล้วผมมีมาแจกนะ เอาไปตรวจเช็คให้ครบกันทุกคนเลยนะอ้อแล้วอย่าลืมตรวจเช็คงานให้เสร็จตามที่สั่งด้วยล่ะ
ค่ะเจ้านาย
เจ้านาย
ร่วมตรวจเช็คพลังสุขภาพจิต โดยกรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุข www.dmh.go.th
ค่ะคุณผู้ฟังคะเรายังอยู่กับรายการสุขภาพจิตเพื่อชุมชนนะคะที่ตอนนี้เนี่ยเราพูดคุยกันถึงเรื่องของการเลี้ยงเด็ก อย่างเข้าใจนะคะที่ช่วงแรกเนี่ยเราพูดคุยกันถึงแล้วว่าเด็กแต่ละประเภทเนี่ย มีพื้นอารมณ์ไม่เหมือนกันนะคะเดี๋ยวให้คุณอาภาพรสรุปอีกทีแล้วกันค่ะ
ค่ะก็อยากให้เมื่อกี้นะคะได้อธิบายถึงว่าเด็กมีกี่ประเภทแล้วก็รายละเอียดนะคะแต่ตอนนี้อยากให้ทวนอีกทีหนึ่งนะคะเผื่อใครยังจำเมื่อกี้ฟังไม่ทันเนาะก็จะมี1เด็กเลี้ยงง่าย2เด็กเลี้ยงยาก3เด็กเอาใจยากหรือเด็กที่ปรับตัวช้านะคะแล้วก็อันที่4ก็คือเด็กที่มีลักษณะผสมอยู่ในระดับเฉลี่ยปานกลางนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้นะคะที่จริงแล้วการที่เราจะเข้าใจเด็กได้นะคุณพ่อคุณแม่หรือคนที่กำลังฟังอยู่ก็ลองสำรวจตัวเองก่อนก็ได้นะคะว่าฉันเนี่ยน่าจะมีพื้นอารมณ์แบบไหนนะคะก็คือเข้าใจเด็กด้วยแล้วก็เข้าใจตัวเราด้วยเหมือนกันเพราะว่าเราจะเป็นคนที่เลี้ยงดูแล้วมันก็เหมือนกับรู้เท่ากันซึ่งกันและกันนะคะอย่างคุณทัศวรรณเองพอฟังเมื่อกี้แล้วคิดว่าเป็นเด็กกลุ่มไหนคะ
ค่ะ ตอนเด็กๆนี่ไม่รู้เหมือนกันนะว่าตัวเองเป็นเด็กประเภทไหน
ค่ะ แต่ตอนโตแล้วคะ
อาจจะ อาจจะเลี้ยงง่ายก็ได้ค่ะ
เลี้ยงง่ายนะคะ
พูดให้ดูดีไว้ก่อน
ค่ะ
ค่ะ
ดิฉันเองก็ไม่มั่นใจค่ะ <laughs> ก็
ค่ะ
แต่ว่าคุณแม่ก็บอกว่าเลี้ยงง่ายนะคะแต่ตัวเองก็สังเกตตัวเองว่ามีคนขี้ตกใจง่ายนะคะก็เลยคิดว่าเอ๊ะอาจจะเป็นเด็กที่
ค่ะ
อยู่ในเกณฑ์เฉลี่ยแต่ว่าจะมีบางมุมคือเขาตกใจง่ายน่าจะอยู่แบบมีเรื่องของเอาใจยากในบางเรื่องนะคะคิดว่าแบบนั้นนะคะทีนี้ นี่ก็คือ4กลุ่มที่อธิบายไปใช่ไหมคะแล้วเมื่อกี้คุณทัศวรรณก็มีการถามไว้ว่าแล้วเราจะดูแลเด็กๆพวกนี้อย่างไรนะคะแต่ดิฉันอยากขอเสริมในส่วน
ค่ะ
อีกอันนึงก่อนนะคะก่อนที่เราจะไปคุยในเรื่องที่คุณทัศวรรณอยากให้ช่วยแนะนำหรือพูดคุยต่อนะคะก็คือการที่เราจะรู้ว่าเด็ก4คน4กลุ่มเนี้ยเป็นอย่างไรนะคะเราสามารถคุณพ่อคุณแม่ต้องใช้ทักษะในการสังเกตนะคะให้เป็นก่อนนะคะเราถึงจะรู้ว่าลูกเราเนี่ย
ค่ะ
เป็นเด็กลักษณะแบบไหน นะคะและการสังเกตไม่ใช่แค่อ๋อวันนี้ลูกเป็นแบบนี้แล้วจดจำว่าลูกเป็นต้องใช้เวลาในการดูพฤติกรรมซ้ำๆของเขานะคะ
ค่ะ ค่ะ
ว่าเข้าเกณฑ์ต่อไปนี้ไหมก็คือพฤติกรรม9ด้าน
ค่ะ
ถ้ามีแบบนี้แล้วเราก็จะได้ไปจัดกลุ่มว่าเอ๊ะเขาอยู่ในกลุ่ม4กลุ่มคืออันไหนนะคะพฤติกรรม9ด้านก็คือ1เรื่องของการที่เคลื่อนไหวนะคะ ถ้าลองจับเด็กนอนถ้าจับเด็กนอนแล้วเนี่ย กับเด็กกับซุกซน นะคะก็อาจจะเป็นอ๋อดูเลี้ยงยากนะดูไม่นิ่งนะอย่างนี้เป็นต้นก็คือวิธีแรกคือดูจากการเคลื่อนไหวของเขานะคะ ว่าซนแค่ไหนหรือเป็นเด็กที่ว่านอนสอนง่ายก็จับได้นะคะอันดับที่2คือความสม่ำเสมอในชีวิตเด็กทั่วไปจะกินนอนขับถ่ายเป็นเวลา
ค่ะ
เพราะว่าร่างกายอะค่ะเขาจะมีนาฬิกาชีวิตว่าเธอต้องกินเธอต้องนอนในเวลานี้แต่หากลูกของท่าน เบนออกไปนะคะก็คือไม่เป็นแบบนี้ก็น่าสงสัยนะคะ
ค่ะ
ว่าจะเป็นกลุ่มอื่นหรือเปล่านะคะ หรือว่าจะเป็นเรื่องของการเข้าหาหรือถอยหนีอันที่3นะคะก็คือเวลาไปเจอเรื่องของการเล่นใหม่ๆอะไรใหม่ๆการกินนะคะการเข้าสังคมพอเจอแล้วเอ๊ะละล้าละลังไหมนะคะ
ค่ะ
หรือว่าจะเป็นเรื่องของความอันที่4คือเรื่องของความสามารถในการปรับตัว บางคนก็จะปรับตัวง่ายนะคะ ไม่ต้องเหนื่อยอะค่ะเขาก็เข้าหาเราได้ง่ายจะบอกให้ทำอะไรก็ทำได้ง่ายนะคะก็จะเป็นเรื่องของการปรับตัวนะคะแล้วก็
ค่ะ
เหมือนถ้ามองเป็นตัวอย่างให้ชัดเช่นเคยเห็นไหมคะแบบว่าเด็กบางคนไม่ชอบกินอาหารลื่นๆอย่างเงี้ยก็ไม่กินเลย ต้องหาเทคนิคมากมายก็ไม่กินนะคะหรือบางทีกินแล้วก็
ค่ะ
ไม่กลืน คายออกมา เล็กๆน้อยๆเราก็จะสังเกตเห็นได้ว่าเขาดูยากต่อเรื่องบางเรื่องหรือว่า เช่นจะชวนไปไหนก็ไม่ไปถ้าขยายเยอะๆแสดงว่าเขาก็มีความยากมากขึ้นในการเลี้ยงดูนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ อันดับที่5ก็คือเรื่องของความอดทนต่อสิ่งเร้านะคะ เวลาเจอใครมากระตุ้นน่ะหมายถึงว่ามาพูดหรือมาทำให้เขารู้สึกไม่ดีเขาก็จะแบบ มีอารมณ์ได้ง่าย
ค่ะ
พอเขามีอารมณ์ได้ง่ายเนี่ยเขาก็แสดงออกได้ง่ายไหมตรงนี้ก็จะเป็นตัวตัดสินหรือบางคนมีความอดทนสูงมากเจออะไรแล้วก็ยังนิ่ง ทนได้มองเป็นเรื่องปกตินั่นแสดงว่าลูกท่านก็จะอยู่ในสามารถอดทนได้นะคะ หรือการ แสดงอันที่6ก็คือการที่เขาจะมีลักษณะที่แบบ ตกใจง่ายไหมนะคะสังเกตจากเวลามีเสียงดังเช่นมอเตอร์ไซค์ดังเข้ามาเนี่ยเขาได้ยินแล้วเขาตกใจง่ายหรือเปล่านะคะก็เป็นระดับความรุนแรงต่อเมื่อถูกกระตุ้นเร้าทางอารมณ์นะคะ
ค่ะ
หรือไม่ก็จะเป็นข้อที่7ก็คือลักษณะของ อารมณ์นี้เห็นชัดเจนเลยนะคะมองหน้าก็รู้ว่าคนไหนยิ้มเอิกอ้ากนะคะถ้าเป็นวัยเด็กคนโตมาหน่อยก็เป็นคนอัธยาศัยดีทักทายคนอื่นเป็นนะคะก็สามารถสังเกตแบบนี้ได้หรือในทางตรงกันข้ามเด็กคนไหน เห็นหน้ามานี่ชัดเลยว่ามีอารมณ์นะคะสีหน้าออกทันทีว่าเจ้านี่นี่ดูขี้โมโหนะอย่างนี้เป็นต้นนะคะแล้วก็อันดับที่8ก็คือเบี่ยงเบนความสนใจได้ง่ายนะคะก็ทำสิ่งนี้ยังไม่เสร็จก็ไปทำอย่างอื่นแล้วนะคะดังนั้นเนี่ยพฤติกรรม9ด้านนะคะเขาบอกว่าถ้าเราดูแล้วซ้ำๆแล้วเรามองว่าเอ๊ะมันไปในทางไหนมันก็สามารถไปจัดกลุ่มให้อยู่ใน
ค่ะ
สี่พื้นอารมณ์ได้ง่ายขึ้นเนาะฉะนั้นต้องคุณพ่อคุณแม่ต้องอาศัยเวลาในการสังเกตนะคะแต่ที่บอกไม่ใช่เป็นพฤติกรรมผิดปกตินะคะแต่ให้รู้ว่าลูกเรามีลักษณะ แบบไหนเท่านั้นเองนะคะ
ค่ะพอแล้วเรารู้แล้วว่าอยู่ในกลุ่มไหนนะคะพื้นอารมณ์แบบไหนแล้วเราจะมีวิธีเลี้ยงยังไงคะ
ค่ะก็ ดิฉันจะขอ พูดถึง3แบบนะคะคือ1คือการเลี้ยงดูกับเด็กเลี้ยงง่ายเด็กเลี้ยงง่ายเนี่ยโอ้เขาง่ายอยู่แล้วแต่เราเพียงแค่ใช้หลักการอบรมเลี้ยงดูคือชื่นชมนะคะทำเป็นตัวอย่างให้เขาว่าสิ่งที่เขาทำน่ะมันดีแล้วเขาก็จะไปต่อของเขาทำให้เด็กคนนี้ เขาไปในที่คุณภาพที่ดีขึ้นทุกวันก็คือส่งเสริมสิ่งที่ดีกับเขานะคะสร้างระเบียบวินัยต่างๆเพราะว่าเขาก็จะ เราก็จะไม่ได้เขาก็จะไม่เป็นปัญหากับใครเลยนะคะ
ค่ะ
ทีนี้ถ้าเป็นเด็กเลี้ยงยากสิคะคือพ่อแม่ก็คงไม่ค่อยอยากเจอเด็กแบบนี้นะคะแต่อยากให้เข้าใจว่าแม้แต่ตัวเราเราอาจจะเป็นเด็กเลี้ยงยากด้วยซ้ำนะคะดังนั้นก็อยากให้เข้าใจว่าเด็กเลี้ยงยากเนี่ยถ้าเราเข้าใจแล้วเนี่ยเราก็จะไม่เครียดมากหรือก็เครียดน้อยกับเขาเพราะเรารู้ว่าเขาก็ไม่ได้มีเจตนาที่จะมีพฤติกรรมเหล่านั้นนะคะดังนั้นเราต้องเชื่อในศักยภาพหรือความสามารถเราว่าเราสามารถที่จะรับมือกับลูกกลุ่มนี้ได้นะคะวิธีการคือถ้าครอบครัวเนี่ยเพลินมีลูกที่ขี้โวยวายนะคะคุณพ่อคุณแม่ต้องฝึกตัวเองให้สงบแต่ถ้าคุณพ่อคุณแม่เป็นคนที่สงบอยู่แล้วก็ถือว่าท่านมีต้นทุนที่ไม่ต้องฝึกอะไรนะคะ แล้วก็ต้องเป็นคนที่พูดน้อยแต่เด็ดขาดนะคะถ้าคุณพ่อคุณแม่ไหนชอบพูดนะคะยิ่งจะไปกระตุ้นอารมณ์ให้เขาโมโหได้ง่ายนั้นเนี่ยอย่างที่บอกเนาะก็คือว่าต้องทำให้
ค่ะ
ความนิ่งเนาะสงบการเคลื่อนไหวใช่ไหมคะสยบการเคลื่อนไหวใช่ไหมคะดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องใช้เทคนิคนี้นะคะดังนั้นพ่อแม่ถ้าใครไม่มีเรื่องความอดทนคุณพ่อคุณแม่ต้องฝึกตัวเองให้อดกลั้นแล้วก็อดทนให้ได้ก่อนที่จะมาเลี้ยงดูลูกให้เติบโตไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เด็กเลี้ยงยากเนี่ยจะมีพฤติกรรมกินอยู่หลับนอนค่อนข้างยากด้วยดังนั้นถ้าเราฝึกลูกให้ทำอะไรเป็นระเบียบวินัยและอดทนอดกลั้นกับพฤติกรรมของเขาที่บางช่วงแรกๆเขาอาจจะทำได้ไม่ดีก็ขอให้ มองว่าเป็นเรื่องธรรมชาตินะคะแต่ว่าถ้าเราสามารถอาศัยความอดทนและฝึกไปเรื่อยๆนะคะก็จะช่วยลดอาการเลี้ยงยากของเขาลงได้เนาะ
ค่ะ
แล้วก็กลุ่มของลูกเอาใจยากหรือเด็กที่ปรับตัวช้านั่นเองนะคะเด็กเอาใจยากเนี่ยบางคนนะคะถ้าเรารู้วิธีเข้าหาและปรับตัวให้เข้ากับเขาก็จะช่วยเขากลายเป็นเด็กเอาใจยากน้อยลง ก็คือเด็กกลุ่มนี้ค่ะที่อย่างที่บอกว่าเขาเนี่ยโดยทั่วไปเขาจะดูเหมือนกับคล้ายๆเด็กเลี้ยงง่ายแต่เขาก็จะมีเรื่องของคนที่ตื่นเต้นง่ายแล้วก็ละล้าละลังหรือปรับตัวช้าในบางเรื่องเนาะโดยเฉพาะเรื่องการตัดสินใจนะคะ
ค่ะ
การเข้าหาผู้อื่นนะคะวิธีเทคนิคของเด็กเอาเลี้ยงเด็กที่เราเอาใจยากเนี้ยดังนั้นเราต้อง ให้เด็กเนี่ย ได้มีโอกาสฝึกในเรื่องของเช่นนั่งสมาธิ หรือสวดมนต์ไหว้พระอยู่เป็นประจำ จะช่วยทำให้จิตใจเขามั่นคงแล้วก็เข้มแข็งขึ้นได้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็อาจจะมีเรื่องของการฝึกซ้อมทบทวนก่อนแสดง จริงนะคะหรือนำเสนอ ก่อนที่จะช่วยทำให้เขามีความมั่นใจนะคะก็คืออย่าไปเร่งรัดเขามากนะคะเพราะว่าเขาต้องใช้เวลา ยกตัวอย่างก็เช่นสมมุติว่าลูกจะกำลังจะขึ้นเวทีอย่างเงี้ยบางครั้งเขาก็จะรู้สึกกังวลแล้วก็ เราจะเห็นถึงอาการตื่นเต้นของเขาอะนะคะเราก็อาจจะซ้อมลูกก่อนวันงานจริงให้เขาลองพูดให้ชื่นชมให้เขามั่นใจแล้ววันแสดงจริงเราอาจจะโอบกอดเขาให้กำลังใจเขานะคะให้เขาฝึกพื้นฐานถ้าเราฝึกให้เขานั่งสมาธิกำหนดลมหายใจเป็นก็อาจจะต้องทำให้เขาผ่อนคลายก่อนที่จะขึ้นเวทีแสดงได้อย่างนี้เป็นต้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
นี่ก็คือวิธีส่วนของเด็กที่มีลักษณะผสมผสานเราก็สามารถนำ3สิ่งนี้เข้ามาปรับใช้ได้ค่ะว่าถ้าวันไหนเขาเลี้ยงง่ายเราก็แค่ส่งเสริมชื่นชมใช่ไหมคะแต่ถ้าเป็นวันไหนเขาดูเลี้ยงยากเราก็เอาเรื่องของอดทนอดกลั้นเข้าไปแต่วันไหนเขาปรับตัวช้าเราก็เอาเรื่องของการเทคนิคในกลุ่มของเด็กปรับตัวช้าไปใช้นะคะ
ค่ะในเรื่องของพื้นอารมณ์เนี่ยก็คือ เด็กเกิดขึ้นมาเนี่ยเลือกไม่ได้ใช่ไหมคะว่าเขาจะมีอารมณ์แบบไหน
ใช่ จึงอยากให้เข้าใจนะคะแล้วก็มันจะหวังนะคะว่าถ้า เราเข้าใจตรงนี้เราจะไม่มีการเปรียบเทียบ ระหว่างเด็กด้วยกันแต่เราจะมุ่งดูว่าคนเด็กคนนั้นเขา
ค่ะ
เป็นเด็กแบบไหนและเราจะให้อะไรเขาได้บ้าง และถ้าเราจะให้แล้วเขายังไม่ได้ต่อก็อยากให้รู้ว่านั่นมันเป็นคือข้อจำกัดของเขาที่คุณพ่อคุณแม่ก็ควรที่จะยอมรับจะได้ไม่ต้องหงุดหงิดกับพฤติกรรมเขานะคะอีกอย่างก็คือทำให้เด็กรู้ว่าพ่อแม่ยอมรับเขาอย่างที่เขาเป็น เขาก็จะรู้สึกไม่ได้ถูกว่าฉันไม่เหมือนคนอื่นหรือฉันไม่ดีหรือนำไปสู่ความรู้สึกแย่ในตัวเองนะคะสิ่งเหล่านี้ก็เลยอยากเรียนมาพูดในวันนี้เพื่อหวังว่าจะป้องกันความขัดแย้งในอนาคต
ค่ะ
กับคนในครอบครัวหรือการที่ทำให้เด็กออกมาเป็นภาระกับสังคมนะคะเป็นภัยกับสังคมเนาะหรือปัญหายาเสพติดอาชญากรรมต่างๆก็อาจจะลดได้
ค่ะ
ด้วย การเข้าใจในเรื่องนี้นะคะ
ค่ะวันนี้นะคะขอขอบคุณค่ะคุณอาภาพรหาญป่านะคะนักจิตวิทยาจากโรงพยาบาลสวนปรุงเป็นอย่างสูงนะคะที่สละเวลามาให้ความรู้กับเราในวันนี้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเวลาก็หมดลงแล้วค่ะพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บางวันก็อารมณ์ดี บางทีก็อารมณ์ร้าย วันไหนดีก็สบาย วันไหนร้ายก็เศร้าซึม หมุนเวียนเปลี่ยนอารมณ์ สุขทุกข์ตรมในใจเรา เข้าใจอารมณ์เขา อารมณ์เราก็รู้ดี